ผมมาหลังร้านเลยนะ มาดูวิธีการทำข้าวเม่าภาษาอีสานว่าอะไรฮะ
ข้าวเม่าค่ะ
ข้าวเม่าข้าวเม่า วิธีการทำสุดคลาสสิกอ่ะขอบอก อย่างเท่
ข้าวเปลือกแล้วก็เอามาคั่ว
ก็ ข้าวเปลือก
ค่ะ คั่ว ให้มันแตกแล้วเอามาตำค่ะ
ไอ้ที่คั่วทำมาจากอะไรครับเนี่ย
ก้านกล้วยค่ะ
อ๋อใช้ก้านกล้วยมานะฮะ
ใช่ค่ะใช่ก้านกล้วย
คั่วเสร็จแล้วก็จะมาดูคนตำ นี่ แขนนี่กล้ามเป็นมัดอ่ะขอบอก คั่วเสร็จแล้วก็จะมานี่นะฮะ
ค่ะ
ร่อน
ค่ะ
เอาแกบออกครับ
ค่ะ เก็บกาก
เก็บกากครับ
ค่ะ
นี่
อันนี้อัญชันครับผม เป็นแครอทครับผม
อ๋อแครอทครับ
ครับผมเก๊กฮวยครับเตยครับผม
โอ้
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเฟื่องฟ้าครับ
นี่นะฮะ คลาสสิกสุดๆครับ
เราก็จะนำมาแปรรูปต่างๆ ครับผม
นี่ฮะนี่การแปรรูปนะ นี่ หนึ่งอำเภอสร้างสรรค์ครับ